เคยสงสัยกันไหมครับว่าบอสบางตัวที่เราสังหารพวกเขาลง จนเห็นพวกพี่แกเนี่ยตายต่อหน้าต่อตาเรา และเมื่อเรากลับเนื้อเรื่องหลักหรือไปด่านถัดไป เราก็ยังจะเจอกับพวกพี่แกอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตามมาหลอกหลอนอะไรกัน วันนี้นะครับจะมาเสนอบอสทั้ง 10 ตัวที่ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยคิดว่าพวกเขาตายแล้ว จะมีใครกันบ้าง กดปุ่มติดตามแล้วมารับชมกันเลย เริ่มกันที่ตัวแรกเลย พี่ลิงการเดียนจากเกม Sekiro ใครที่เคยดูการต่อสู้ของนัก cast เกมท่านอื่นมาแล้ว หรือได้เคยสัมผัสมากับตัวเองก็คงจะรู้ดีว่า ตอนที่เราสังหารพี่ลิงลงในครั้งแรกเนี่ย พี่ลิงของเราเนี่ยถึงกับหัวขาดเลยทีเดียว และผู้เล่นอย่างเราเนี่ยเห็นแบบนั้นก็โล่งใจสิ เพราะการต่อสู้อันยาวนานได้จบลงแล้ว และการสู้กับพี่ลิงเราเนี่ยมันก็ยากเอาเรื่องเลย แต่เหมือนไม่เป็นดังฝันครับ เมื่อพี่แกมันดันลุกขึ้นมาสู้ได้อีก แถมหยิบดาบที่ปากคอไว้ทีแรก เหวี่ยงฟันกับผู้เล่น โอเค งั้นผู้เล่นอย่างเราเห็นอย่างนั้น ก็จำใจ หยิบดาบไปหวดกับแกก๊อก2ต่อ และเมื่อสังหารแกลงได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเข้าใจว่าในตัวลิงเนี่ยมันมีทายาทอสูรอยู่ ที่ทำให้ลิงเป็นอามรณาไม่ตายในคาแรกที่เราฆ่ามันลง ก็คงคิดว่าหมดแล้วล่ะ แต่แม่งดันกลับไปเจอพี่แกในถ้ำอีก คืออะไรวะ คราวนี้เอาลูกน้องมาด้วย ความในใจผมตอนนั้นก็แบบ ตายสักทีเถอะพี่ เจอกันอย่างเป็น NPC ในแมปเลย บอสตัวถัดมา ซิกมาจากเกม Rockman ก็เป็นเหมือนธรรมเนียมของการเจอบอสตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็เมื่อก่อนที่จะได้สู้กับแกจริงๆก็ประมาณว่าสู้กับลูกน้องข้าก่อนแล้วค่อยมาสู้กับข้าอะไรประมาณนี้ หรือว่าจะปลอมตัวเป็นร่างกากๆแล้วค่อยเอาจริง พอฆ่าแกไปแล้วก็เหมือนกับว่าเกมยังไม่จบ ก็คิดถูกแหละ พี่แกเล่นแปลงร่างเป็นตัวใหญ่หัวเล็ก หรือไม่ก็หัวใหญ่มีลูกน้องอะไรประมาณนั้น เอาจริงๆป่ะ ผมคิดว่าพี่แกเนี่ยตายไปตั้งแต่ Rockman X แล้ว แต่ก็นะ แกเหมือนเป็นบอสประจำภาคไปซะแล้วอะเล่นออกมาซะยัน X8 เลย นี่ผมยังคิดไม่ออกเลยนะ ถ้าคนทำ Rockman ถ้าเขายังไม่เลิกทำเนี่ย ไม่รู้มีหวังจะได้เจอแกอีกหรือเปล่า คนถัดมา บาวเดอร์ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ จากเกม God of War ครั้งแรกที่ผู้เล่นอย่างเราเจอกับพี่แกครั้งแรก ผมว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนผมแหละ ว่าพี่แกเนี่ยเป็นเหมือนแค่ตะลุงขี้เมาคนหนึ่งธรรมดาที่มาโวยวายหน้าบ้านเฮียเคโทสของเรา
Come on out! There's no use hiding anymore. I know who you are.
และก็เหมือนเราคิดถูกแหละ เมื่อพี่แกต่อยป๋าเคโทสเรา แต่มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ป๋าเราก็ใจดีนะ บอกให้ออกไปจากบ้าน
Leave my home.
แต่พี่บาวเดอร์เราก็ combo ชุดใหญ่เลย ผมดู cutscene นั้นผมก็คิดว่ามันหาเรื่องตายแท้
I warned you.
Finally.
ๆ ใช่ครับ ผู้เล่นอย่างเราคิดผิด พี่เขาแม่งโคตรโหดเลย และการต่อสู้แม่งก็เป็นไปอย่างเมามันด้วย แต่แล้วมันก็มีวันเลิกลาเหมือนกันในการต่อสู้ เราก็ได้สังหารแกลง โดยการหักคอ ฉากนี้ใครเห็นก็ร้องว่าตาย เพราะตอนที่สู้กับพี่แกเนี่ยมันนานมาก วงเล็บนะนานจริงๆ และแล้วเราก็คิดผิดในผิดครับ เมื่อเราไปเจอกับพี่แกอีกหลายครั้ง
Beautiful, isn't it? Why, I remember once. Brother, look out! Miss me?
ต่อหลายครั้ง <laughs> ตามติดซะเป็นเห็บหมาเลย ตัวที่ 4 Nemesis จาก Resident Evil 3 เอาจริงๆนะครับ การเจอกับแกครั้งแรกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคคลาสสิกหรือว่าภาครีเมค มันก็ดูน่ากลัวแหละ แต่อยู่ว่าคนละแบบ ผู้เล่นในสมัยนั้นน่ะ ตอนเจอกับพี่แกครั้งแรกเนี่ย ก็เจอก่อนทางเข้าสถานีตำรวจ หลายคนก็คงคิดว่ามันคงเป็นแค่บอสตัวแรกที่ออกมาให้ลองปืนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า นั่นแหละผมคือหนึ่งในนั้นที่คิดแบบนั้น หลังจากสังหารแกไปได้ในฉากแรก และเล่นไปได้สักพักหนึ่ง ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน และได้ยินเสียง
No way! How did he find me?
หรือเสียงดนตรีภายในฉากที่เปลี่ยนไป นักเล่นเกมในสมัยนั้นหลายคนก็คงกดปุ่ม X เตรียมวิ่งกันแล้ว เพราะรู้อยู่แล้วแหละว่าการฆ่าแกไปมันก็ไม่ได้อะไร แถมเปลืองกระสุนเปล่าๆ ถ้าเราไม่ได้เล่นโหมดยากเพื่อเอาชิ้นส่วนปืนแล้วนะ ก็เป็นบอสอีกตัวนะที่ผมคิดว่ามันตามจิวซะแบบว่า ชาตินี้พี่จะฆ่าน้องจิวให้ได้เลยอะไรประมาณนั้น ครึ่งทางแล้วนะครับ มาต่อกับตระกูล Resident Evil กันอีกคน กับลุงแจ็คใน Resident Evil 7
You wasted your time!
เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ดูไม่ค่อยเป็นอันตรายสักเท่าไหร่ โดยลุงแจ็คของเราเนี่ยมีแค่พลั่วเป็นอาวุธคู่ใจ และคอยไล่ตบผู้เล่นอย่างเราๆ
You came to the wrong house, boy!
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพลั่วของคุณมึงคมชิบเป๋งตัดกระทั่งหัวตำรวจได้ หรือแม้แต่ขาผู้เล่น ผู้เล่นอย่างเราก็ได้เปลี่ยนความคิดใหม่ที่บอกไปตอนต้นว่าลุงแกดูไม่ค่อยเป็นอันตรายสักเท่าไหร่ เมื่อเราเก็บปืนได้ในโรงรถแล้วยิงแก ดูรอยยิ้มนั่นสิ มันแอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย การต่อสู้ก็เป็นไปแบบหลอนๆปะปนซาดิสครับ จนกระทั่งเราคิดว่าลุงแกเนี่ยตายไปหลายครั้ง ต่อหลายครั้ง แต่ก็มีไอ้ฉากเนี้ยแหละที่ผมคิดว่าลุงแกเนี่ยคงตายจริงๆ เพราะมันแบบหัวแหว่งเลยอะ
Your attention, boy.
To see something wonderful. Oh, fuck!
คือแบบเห็นอย่างนี้มันก็คือตายใช่ปะ เรื่องของมึงเถอะ
Sure shit beats the hell out of dying.
อันดับถัดมานะครับ เจ้าบาวเซอร์จากเกมมาริโอเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ไม่ยกเอามาพูดก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับตัวผมนะคิดว่าเจ้าบอสบาวเซอร์เนี่ยมันได้ตายตั้งแต่ตอนโดนตัดสะพานขาดลงไปในลาวาแล้วแต่เอาเข้าจริงนะมาริโอจะออกมากี่ภาคต่อกี่ภาคแล้วเราก็ยังไปเจอเจ้าบอสตัวนี้ตลอดก็หยวนๆแล้วกันก็นับว่าเป็นบอสอีกตัวที่ออกแบบสร้างมาครั้งเดียวแต่กลับหากินได้นานอยู่นะเนี่ยเรียกได้ว่าเจอพี่แกกันแบบเบื่อๆกันไปเลยสำหรับบอสตัวนี้ ในอันดับ 7 จะพูดว่าเขาคนนี้เป็นตัวละครหลักก็ไม่เชิง เป็นบอสก็ไม่ใช่ กับเวอร์จิลพี่ชายของดันเต้จากเกม Devil May Cry ผมจะไม่ขอเรียงไทม์ไลน์แล้วกันเดี๋ยวจะยาวเอาเปล่าๆ โดยการตายของตัวละครตัวนี้เกิดขึ้นในหลังจากที่ไอ้สองคู่นรกแตกเนี่ยช่วยกันลุมบอสใหญ่ในภาค 3 แล้วก็เกิด cutscene เกิดขึ้น โดยที่ไอ้สองพี่น้องเนี่ยมันก็ต่อสู้กันอีกครั้ง แต่ครั้งเนี้ยเวอร์จิลได้พ่ายแพ้กับน้องชายของตัวเองดันเต้ พี่แกเนี่ยจึงตัดสินใจโดดลงไปในหน้าผาสูง ซึ่งผู้เล่นในสมัยนั้นเห็นก็ร้องว่าตาย มันบวกกับว่าในภาค 4 เนี่ยเราไม่ได้เห็นบทของเวอร์จิลอีกเลย ผู้เล่นที่ชื่นชอบเวอร์จิลก็คิดว่าเฮียแกเนี่ยก็คงเดี้ยงไปจริงๆแล้วแหละ แต่ก็นะภาค Special Edition ในภาค 4 เราก็ยังมาเจอแกอีก แต่ไม่เป็นไรหรอกตัวละครนี้ผมให้อภัยนะ เพราะส่วนตัวผมชอบเวอร์จิลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในอันดับที่ 8 พาเรามาพบกับพากัน
Well,
มินจากเกม
I won't take up any more of your time.
Far Cry 4
This should only take a moment. And they say I've lost touch with my subjects.
โดยการตายของบอสตัวนี้ผมชอบความคิดสร้างสรรค์ของเกมนะ ที่เป็นฉากที่ให้เรามาไล่ล่าตัวของพากันมิน ผู้เล่นในตอนนั้นก็คงคิดว่าเกมเนี่ยมันคงใกล้จบแล้วแหละ บทมันไล่ล่าซะแบบนั้น
Hell yeah!
และเมื่อผู้เล่นทำการประชิดตัว หรือไล่ยิงจนพากันมินเสียชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
What the fuck?
แม่งเป็นแค่ตัวปลอมเข้านะ บอสตัวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะจบแบบไหน จะปล่อยให้เขามีชีวิตรอดหรือจะจบชีวิตเขาเลยก็ได้ เพราะพี่แกเป็นแค่หมากตัวหนึ่งของประเทศนี้ ที่โดนชักใยอยู่เบื้องหลัง <laughs> คุณวะเหมือนคนรู้จักเลย ใกล้ถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ มาพบกับลุงนักกล้ามคนนี้ก่อน กับอาเลนโอเนลจากเกม Metal Slug บอสตะลุงที่มันตายตายไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ครั้งที่ผมคิดว่าเขาตายไปแล้วจริงๆ ก็ตอนที่แกแพ้ให้กับผู้เล่นอย่างเราเนี่ย แล้วตกลงไปโดนปลาวาฬแดก แถมกระดูกกระเด็นออกมาซะแบบนั้น แต่ก็ตามชื่อหัวคลิปครับ ไม่ว่าเกม Metal Slug จะออกมากี่ภาคต่อกี่ภาค ไม่ว่าจะเป็นบนมือถือหรือเครื่องคอนโซล เราก็จะเห็นพี่โป้งเหน่งเราเนี่ยกลายเป็นบอสมาสคอตประจำซีรีส์ไปซะแล้ว
Come on, you clown! I'll make mincemeat out of you!
อันดับสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวล้วนๆเลย โดยบอสที่จะยกมาเนี่ย ก็ไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ แต่ขอยกภาพจากเกม Ragnarok ละกัน บอสที่คิดว่าพวกมันตายไปแล้วในสมัยของผม คิดว่าบอสจากเกมออนไลน์นี่แหละ ที่คิดว่ามันตายไปแล้วแล้วก็เกมจบ ซึ่งก็แปลกในสมัยนั้นเราไม่รู้ว่าเกมออนไลน์พวกบอสพวกเนี้ยมันจะเกิดทุกๆชั่วโมง มานั่งคิดตอนโต มันก็ไม่ make sense อะนะ ตอนเด็กผมคิดอะไรอยู่เนี่ย เกมออนไลน์ถ้าบอสมันตายหรือ monster ตาม map มันตายหมดแล้วไม่เกิดอะไรประมาณเนี้ยผู้เล่นมันจะฆ่าอะไร นอกจากฆ่ากันเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 10 อันดับบอสที่เราคิดว่าพวกเขาเนี่ยตายไปแล้ว ซึ่งบางตัวเนี่ยโผล่ออกมาในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ดูตื่นเต้นมาก จนบางครั้งพี่แกฟื้นมาจากความตาย และเราเห็นเขาเกือบจะทั้งเรื่องราว จนผู้เล่นเนี่ยชินชาไปแล้ว แล้วก็มีบางครั้งอีกแหละ ที่เราฆ่ามันตายลงจริงๆ ก็มีคิดอยู่ในใจกันบ้างแหละว่ามันจะฟื้นมาอีกไหมวะ อะไรประมาณนี้ ท้ายนี้นะครับ ใครที่มีตัวละครคล้ายแบบเนี้ยลองนำมาแชร์ลองนำมาคุยกันครับว่ามีบอสตัวไหนเนี่ยอึดกว่าแมงสาบกว่านี้อีก สุดท้ายก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ลงแต่ก็ทำด้วยใจนะครับผม